นี่นะคะ งานทำมือสดๆ ร้อนๆ นะคะ สำหรับกระเป๋าผ้าไหมนะคะ เป็นผ้าไหมแท้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็แต่งขนนกกระจอกเทศแบบฟูฟ่องสวยแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยค่ะ สวยมาก เราให้โปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ เราใช้ขนเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราใช้ยาวอย่างนี้เลยค่ะ ใช้เยอะมากเนี่ยค่ะ ใช้ทั้งหมดเลย แล้วก็ค่อยๆ ทำนะคะ นั่งทำมือนะคะ กว่าจะได้ ค่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะได้ต้องค่อยๆ ทำ เป็นงานฝีมือนะคะ งานฝีมือละเอียดละออ แล้วก็ต้องใช้ความประณีตมากๆ รับประกันความสวยความละเอียดนะคะ ถ้าท่านชอบติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เพจมนตรามหาราณี เป็นเพจที่จำหน่ายผ้าไหมแท้ ผ้าทอแท้ ทั้งหมดเลยนะคะ ผ้าไทยและสิ่งทอนะคะ ติดตามได้ที่เพจทรงไหนลูกลองยก เนี่ยค่ะ ทรงนี้ แต่ว่าเราจะใส่เยอะกว่านี้นะคะ เราจะใส่อ้อมเลยให้สวยนะคะ ตัวนี้เป็นงานออเดอร์นะคะ ถ้าอยากได้ก็ลองทักมาคุยกันได้ที่เพจมนตรามหาราณีค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ สวยมาก